มีเพื่อนผมเนี่ยซึ่งเป็นผู้พิพากษาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยบอกผมว่า ถ้าผมผ่านไปแถวยโสธร ให้ไปกราบไหว้หลวงปู่แสงนะฮะ ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะฮะผมก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปกราบไหว้ท่าน พอหลังจากนั้นเนี่ย คืนหนึ่งนะคืนวันเกิดเหตุเนี่ย ผมได้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะฮะซึ่งวันรุ่งขึ้น มันจะต้องมีการอ่านคำพิพากษาคดีมังกรฟ้า รุ่งเช้าแต่ผมชนะไปแล้วล่ะท่านรู้หมดอะ แล้วผมก็นั่งคิดว่า เดี๋ยวนะ ผมจะให้ศาลอ่านก่อนแล้วผมจะโพสต์เรื่องนี้ แล้วผมมีความรู้สึกว่าพอผมเห็นคลิป ที่ มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ยตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นใคร ขึ้นไปบนอาสนะ ของ หลวงปู่นะฮะแล้วก็มีชายสองคนมีพระหนึ่งรูปเนี่ยนะ มันทำให้เราเนี่ยในฐานะที่ผมเนี่ย เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสายกรรมฐานคือผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสันตินะวัดทุ่งสามัคคีสายหลวงพ่อสังวานในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อประจาด ที่ตานางเลนางอยู่ที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่ด้วยเราปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำเราบวชมา4 ครั้งนะครับ ทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกสะท้อนใจมากแล้วผมก็มาดูว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเวลามีการโพสต์ข้อความ ทำไมข่าวหลวงปู่มันไม่กระเทืองเลย นะ เรารู้สึกว่า สิ่งที่ หลวงปู่กันได้รับปัจจุบันนี้ มันเป็นการทำลายนะ ผมคิดว่าอย่างนี้ครับ สิ่งที่บุคคลดังกล่าวเนี่ยกระทำ ผมถือว่าเป็นการทำลายและเหยียบย่ำหัวใจ ชาวพุทธ เหยียบย่ำหัวใจนะชาวอีสาน
ถูกครับ
นะเหยียบย่ำหัวใจนะฮะผม ซึ่งเป็น ผู้ปฏิบัติธรรมสายพระกรรมฐาน ผมทนไม่ได้หรอกครับเพราะผมไม่รู้จักใครนี่เพราะผมไม่เคยมากราบไหว้ท่านเลยแต่วันนี้เนี่ยผมไปกราบไหว้ท่านเมื่อสักครู่เนี่ยขอฝากตัวเป็นศิษย์ท่านก็รับผมแล้วนะตอนนี้ผมก็เลยเป็นศิษย์
นัด
ของ หลวงปู่แสงโดยที่ท่านรับแล้วแล้วก็เอาดอกไม้ไปไหว้ท่านแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราดูปุ๊บเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าไอการทำครั้งนี้เนี่ยมันไม่ชอบมาพากล อย่าลืมนะครับถ้านักข่าวจำได้เนี่ย หมอปลาเนี่ยกับคุณน้ำฟ้าเนี่ยเป็นลูกศิษย์ผมนะ จำคดีมีดบาสมีดคู่ได้ไหม
ครับ
ที่ผมไปเอาเงินไปให้บาสเนี่ยแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยรวมถึงทนายสายผานด้วยเขาก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ผม แต่ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรมากมายหรอกและผมแค่ว่าดูห่างนะครับ ปรากฏว่า ในการกระทำเนี่ยเราดูว่าเอ๊ะบุคคลกลุ่มนี้เนี่ย มีเหตุผลอะไรเหรอที่เขาจะต้องไป วัดนั้นวัดนี้ไปจับผิดพระนั้นพระนี้เนี่ยแต่เราก็ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราธุระไม่ใช่ เราก็เลยไม่ได้สนใจนะฮะแต่พอเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เราชาวพุทธถูกย่ำยี ผมถือว่าถูกย่ำยีนะเพราะคำพูดคำจาเนี่ย บุคคลทุกคนที่อยู่ในนั้นเนี่ย มันเป็นคำพูดของ คนที่ ไม่มีวจีกรรมสี่คือพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ พูดโกหกด้วย คือผิดศีล ใน1 ใน 5 ข้อ เราทนไม่ได้ถึงแม้จะเป็นลูกศิษย์ผมก็ทนไม่ได้
ฟ้าลั่นแล้วครับ
นะฮะด้วยเหตุนี้ผมก็เลยโทรไปหาทนายไพศาลบอกว่าทำไม
นะครับฝากแชร์กันออกไปด้วยนะครับ
ที่คุณโพสต์ออกมาเนี่ยที่คุณไปจับหลวงปู่เนี่ยนะฮะ ทำไมคุณไม่ศึกษาข้อมูลให้ดีซะก่อนไหนคุณบอกว่าเป็นทนายเป็นลูกศิษย์ทนายอนันต์ชัยไงเขาบอกว่า ผมไม่ทราบเลยทนายไพศาลบอกผมไม่ทราบเลยมาดูหน้างานจริงอาจารย์ผมขอโทษแต่ผมก็ขอขมาหลวงปู่แล้วล่ะผมยอมรับผิดผมก็โอเคนะผมก็ให้อภัยเขานะฮะ ปรากฏว่าอย่างนี้ครับหลังจากนั้นเนี่ยพอผมโพสต์ไปนี่นะครับ เป็นเรื่องเลยครับ นักข่าวทุกสำนักเมื่อวานซืนเนี่ย25สำนักมาขอสัมภาษณ์ผมอะ ไม่เป็นอันทำงานเลยครับผมไม่คิดว่าสิ่งที่ผมได้กระทำในวันนี้เป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาเป็นการช่วยหลวงปู่เเสงนะครับ แล้วก็ผมก็เลยโพสต์ว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันพระใหญ่เมื่อคืนตื่นตี 2สวดมนต์นะครับแล้วก็นั่งสมาธิขอพร นะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าวันนี้เนี่ยขอให้ผมเนี่ยได้ช่วย หลวงปู่เเสงได้ช่วยพระพุทธศาสนา ผมจะบอกอย่างนี้ครับ คือการกระทำเนี่ย ยังไม่มีใครพูด เราคิดออกไหมครับว่า เวลาศาลเนี่ยเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะไปค้นที่ไหนเขาต้องขอหมายศาลก่อน นะครับขอหมายศาลก่อน แล้วเอาหมายศาลเนี่ยไปตรวจค้น คุณคิดแค่นี้เอง เจ้าพนักงานตำรวจไม่มีอำนาจนะครับต้องขออำนาจศาลนะไปตรวจค้นนะศาลต้องออกหมายมานะ แต่ผมถามว่าหมอปลาเนี่ยคุณเป็นใคร คุณใช้อะไร ใช้หน้าที่อะไร ไปบุกรุกเข้าไปในวัดแต่ละวัดเนี่ย แล้วไปจับผิดพระ ไปจับสึกพระ นะ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณไง การกระทำ
เรื่องนี้นะครับ
แบบนี้เนี่ยครับ
ชาวพุทธนะครับคนไทยไม่ยอมครับ
มันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ เพราะว่าแม้แต่ศาลเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ขณะนี้นะครับ
จะไปค้นบ้านใครยังต้องขอหมายศาลเลย แล้วคุณเป็นใคร
องค์กรต่างๆมา
ไม่ขอหมายศาล คุณเอาอำนาจอะไร เอาเสร็จแล้วเนี่ยปัญหาต่อไปก็คือว่า หน้าที่คุณมีหน้าที่คุณใช่ไหม หน้าที่มันอยู่ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาเดี๋ยวผมจะพูดถึงสำนักงานพุทธศาสนาด้วย
พี่อย่าเพิ่งพูดนะคะ
นะ
เสียงมันเข้าคนอื่นถ้าจะบรรยายเชิญด้านนู้นนะคะ
ที่ จะต้อง ดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ
ถ้าบรรยายเชิญด้านนู้นด้านหลังเพราะเสียงมันเข้าอันนี้ไมค์ของ
คุณไม่มีทางที่จะ ดำเนินการ
เสียงคุณน่ะดังกว่าผมอีก
เองโดยพละการ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะพี่คะถ้าจะบรรยายเชิญด้านนู้นนะคะ พอดีเนี่ยเป็นกล้องของช่อง7ถ้าเวลาพูดแล้วเสียงมันเข้าค่ะ
ครับ โอเคครับโอเค
ต้องขออนุญาต
ครับ
ไม่ต้องบรรยายครับขออนุญาตไม่ต้องบรรยาย
นะคะ
ไม่
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ครับเอาผมขอต่อนะครับเดี๋ยวมันจะขาดช่วงเดี๋ยวผมลืม
ต้องบรรยาย
ค่ะค่ะเชิญค่ะพี่
นะฮะ ผมอยากจะบอกนะครับต่อไปนี้นะครับ ผมอยากให้พี่น้องสื่อมวลชน ทั้งประเทศนะครับฟังผมเอาไว้ แล้วก็ทุกคนฟังเอาไว้ ถ้าบุคคลใด กระทำการบุกรุกเข้าไปในวัด โดยที่ไม่ได้ไป เพื่อที่จะ บำเพ็ญ สาธารณกุศลของตัวเอง ไปจับผิดพระ ไปเข้าไปหาพระในกุฏิในอะไรพวกนี้ แจ้งข้อหาบุกรุกได้เลยนะครับ ถ้า 5 คนก็ฉกรรจ์เลย
ถูกครับ
นะฮะแล้วก็ถ้าไปแล้วเนี่ยไปล้อมหน้าล้อมหลังเนี่ยนะ ไปล้อมหน้าล้อมหลังเนี่ย ทำให้เขาเสื่อมเสียอิสรภาพเนี่ย309นะครับ ก็คือ
จะปล่อยเสียงแถลงมา
บังคับข่มขืนใจผู้อื่นนะ ไม่ให้เขาจำยอมต่อสิ่งใดหรือกระทำการต่อสิ่งใด พฤติกรรมในวันนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลย นะครับ5 คนขึ้นไปเนี่ยซ่องโจรนะ
ถูกครับ
ผมจะบอกให้ แล้วก็ถ้ามีการดูหมิ่นเหยียดหยามเจ้าอาวาสดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ถ้าเป็นการดูหมิ่นพระก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
ถูกครับ
วัดทุกวัดในประเทศไทยจำไว้นะครับ ถ้าหมอปลาหรือบุคคลใดก็ตามกลุ่มบุคคลดังกล่าวมีพฤติกรรมแบบนี้ คุณไปแจ้งความดำเนินคดีตามที่ผมพูดเลย นะสมมุติว่า เกิดมันเป็นจริง นะเป็นจริงนะครับ หน้าที่ต่อไปคือรักษาการต้องไปดำเนินคดี ได้ครับเพราะว่าวัดเนี่ยเป็นสาธารณสถานเขาไปเพื่อทำกิจการในการกุศล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่ง เข้าไปบุกรุก นะฮะ ลักษณะฉกรรจ์ นะฮะ สอง ถ้าเป็นการข่มขู่บังคับให้เขาพูดอย่างใดอย่างหนึ่ง309ครับ นะฮะ5 คนก็อ้างยี่ซ่องโจร โทษ5 ปีถึง7 ปีนะไม่ใช่น้อยนะ ผมไม่รู้ว่าวันนี้ใครจะไปดำเนินคดีเปล่าผมไม่ทราบ นะครับแล้วก็ไปดูหมิ่นเหยียดหยามเนี่ยซึ่งหน้าเนี่ยนะฮะแล้วออกโฆษณาเนี่ยก็เป็นดูหมิ่นเจ้าพนักงานแล้วก็ดูหมิ่นหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาครบเครื่องเลย เพราะฉะนั้นวัดทุกวัดเนี่ยต่อไปนี้นะครับอย่ากลัว ถ้าใครกลัวเนี่ยบอกผม นะครับผมเนี่ยจะเป็นทนายแห่งกองทัพธรรม วันนี้ผมขอประกาศว่า ถ้าหากว่าต่อไปนี้วัดไหนที่โดนบุคคลเหล่านี้กระทำแล้วไม่กล้าแจ้งผมมา ผมจะจัดการให้ นะครับผมจะจัดการให้วัดไม่ต้องกลัววันนี้เนี่ยเราทำเพื่อพระพุทธศาสนา เราทำเพื่อ จิตใจของชาวพุทธผมก็เป็นชาวพุทธทุกคนก็เป็นชาวพุทธอย่าให้ใครมาทำลาย และทำร้ายพระพุทธศาสนา และที่สำคัญนี่นะครับวันนี้ผมได้ไปคุยกับหลวงปู่รวมถึงน้องไก่เป็นญาติหลวงปู่แล้วก็ ทนายนบซึ่งเป็น ทนายความดูแลหลวงปู่โดยเฉพาะนะครับ ได้ลงมติกันแล้วว่า เนื่องจากหลวงปู่เนี่ยเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะครับ เราไม่ทราบหรอกทุกคนไม่ทราบหรอก แล้วท่านก็ไม่ยอมบอกด้วยว่าวาระจิตท่านนี่อยู่ระดับไหน ท่านเป็นอริยบุคคลชั้นไหน โสดาบันสกิทาคามีอนาคามีหรืออรหันต์เราไม่ทราบท่านก็คงไม่บอกนะแต่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยบอกว่าท่านสำเร็จอรหันต์นะครับ คนที่สำเร็จอรหันต์นี่นะครับ ไม่ใช่ว่า เป็นอัลไซเมอร์หรือโรคสมองไม่ได้นะ อย่าคิด มันเป็นร่างกายสังขารของชีวิต มันเป็นการเสื่อมถอยเป็นปกติธรรมดาทุกอย่างมันมี ดับเกิดดับเกิดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยฮะเราไม่ต้องวิจิกิจฉานะครับ ไม่ต้องวิจิกิจฉาว่าท่านเนี่ยจะเป็นอย่างไร นะครับไม่ต้องสงสัยนะครับเชื่อแต่ครับว่าหลวงปู่แสงเนี่ยจริยวัตรของท่านนี่งดงามมากไม่นั้นเนี่ยเพื่อนผมที่เป็นผู้พิพากษานี่ครับ ไม่บอกผมมาหรอก <laughs> ให้ไปไหว้ แล้วผมก็มีบุญด้วยนะแล้วมาไหว้ท่านแล้วก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านก็รับผมเป็นลูกศิษย์นับแต่นี้ไปต่อไปนะครับผมเนี่ยจะไม่ให้ใครมาทำร้าย หลวงปู่แสงนะครับแล้วก็ ส่วนเรื่องอื่นๆนี่นะครับหลวงปู่แสงท่านบอกว่า ท่านเนี่ย ไม่อยากที่จะเอาเรื่องเอาความ กับบุคคลเหล่านี้ ท่านบอกว่าขอให้มันจบไป เห็นไหมครับท่านมีเมตตาธรรมไหม นะครับส่วนใครเนี่ยจะไปแจ้งความดำเนินกล่าวโทษยังไงผมไม่รู้คุณก็ไปจัดการกันเองก็แล้วกันนะครับแล้วหลวงปู่เนี่ยผมจะบอกอีกนิดนึงว่าหลวงปู่เนี่ย เป็นผู้เสียหายไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าสติสัมปชัญญะท่านเนี่ยไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ท่านเป็นอัลไซเมอร์ ความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ย เป็นความผิดที่หลวงปู่ต้องแจ้งเองแต่พระที่อยู่ข้างๆอะไร ที่โดนปรามาสวันนั้นน่ะ ดำเนินคดีได้นะ ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาคุณไปจัดการเลยนะครับส่วนจะผิดจะถูกไปว่ากันในศาลแต่ผมอยากให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นบทเรียนราคาแพง ของกลุ่มบุคคลดังกล่าวว่าการไล่จับพระสึกการไปตรวจสอบพระมันไม่ใช่หน้าที่และอำนาจของคุณ สำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยพวกคุณเนี่ยไปทำอะไรกันอยู่ ปล่อยให้บุคคลมาย่ำยี เหมือนกับว่า พุทธศาสนาสำนักพุทธเนี่ยไม่มีหรืออย่างไรแล้วที่ผมสังเวชใจที่สุดนะครับ ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอเนี่ยมากับเขาด้วย คุณมาทำไม ถามคุณมาทำไมหรือมีคนประสานมาคุณไม่ควรมาเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขามันมีระเบียบขั้นตอน ในการดำเนินตามพระวินัย มันมีไม่ใช่ไม่มีคุณมาเนี่ยเท่ากับคุณไปส่งเสริมเขานะดีไม่ดีคุณจะโดนข้อหาร่วมกันบุกรุกด้วยผมจะบอกให้นะครับ ผมยังไม่ดำเนินการนะเพราะว่าหลวงปู่ท่านห้ามผมไว้ว่าอโหสิกรรมเถอะทนายอย่าไปยุ่งเลยให้อภัยเป็นอภัยทานนี่คือหลวงปู่แสงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะ บอกว่า หน่วยงานราชการ ท้องที่ปกครองทุกพื้นที่ที่บุคคลเหล่านี้ไปคุณต้องปฏิเสธ ให้เขาไปเองไปเองแล้ว โป๊ะเลยโดนข้อหาบุกรุกแน่นอน ถ้าไปข่มขู่เขาว่าใช่ไหมคุณอยู่กับสีกาไหมไอ้นี่ข่มขืนใจเลยนะ ถ้า5 คนก็ซ่องยี่ซ่องโจรเลยแหละ ผมจะบอกให้ถ้า มีโทษหนักอะครับดูหมิ่นเขานี่โดนแน่นะครับไม่ใช่ไม่มีกฎหมายรองรับนะ แล้วผมอยากจะฝากบอกนะครับ ไอ้ทนายบางคนเนี่ยนะฮะ อย่ามาเสือกเรื่องของผมนะ ไอ้เรื่องเนี้ยอย่าไปแนะนำเขาผิดผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขาเป็นใครนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนของพุทธศาสนาเป็นเรื่องหัวใจของชาวพุทธเมื่อมีคนมาเหยียบย่ำทำลาย ผู้คนทางภาคอีสาน ผมก็คนอีสาน และศาสนิกชนที่นับถือหลวงปู่ทั่วประเทศ นะครับผมยอมไม่ได้และอย่างต่อไปนี้นะครับอยากจะบอกว่าทนายกองทัพธรรมเนี่ยคือทนายอนันต์ชัย ถ้าวัดไหน โดนบุคคลเหล่านี้กระทำการอย่างนี้แจ้งผมมาผมจะจัดการให้แต่วันนี้เนี่ยหลวงปู่ท่านขอไว้ผมก็เลยต้องยุติบทบาทเพียงเท่านี้เพื่อเป็นอภัยทานให้กับทุกๆคนนะครับผมก็มีเรื่องที่จะแถลงข่าวอย่างนี้แหละครับแล้วก็อยากที่จะให้ฟังญาติของหลวงปู่นะครับคุณไก่ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ